เวลาที่เราฟังคำตอบผู้สมัครงาน ส่วนที่มันจะต้องดำเนินการต่อไปก็คือเราต้องให้คะแนนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเกณฑ์ในการให้คะแนนเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายมากนะครับ คราวนี้ถ้าเราตั้งเกณฑ์ในการประเมินผลสัมภาษณ์หรือให้คะแนนของผู้สมัครงาน คะแนนก็จะให้ก็คือ 1 2 3 4 5 หรือ 1 2 3 4 ก็สุดแท้แต่ถ้าเราตั้งเกณฑ์คะแนนขึ้นมานะครับ โดยเป็นลักษณะแบบเนี้ย คือ 4 คะแนนดีมากสูงกว่ามาตรฐาน 3 คะแนนก็คือดีตามมาตรฐาน 2 ก็คือพอใช้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็1รับไม่ได้หรือไม่ผ่านอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นอะไรที่มันประเมินยาก แต่เนื่องจากว่าเวลาที่เราฟังคำตอบนะครับ เราต้องการ เทียบคำตอบของผู้สมัครงานว่าตรงตาม ตัวชี้วัดหรือไม่ นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราประเมินเราต้องประเมินแล้วให้คะแนนคำตอบผู้สมัครงานตามความตรงกับตัวชี้วัด นะครับ ตามความตรงกับตัวชี้วัด ดังนั้นไอ้เกณฑ์อันเนี้ยเกณฑ์ว่า 4 คะแนนดีสูงกว่ามาตรฐานเนี่ยไม่เอานะครับ เราควรต้องใช้เกณฑ์คำตอบ เพื่อให้คะแนนกับผู้สมัครงานตามความตรงตามตัวชี้วัดนั่นเอง มันจะง่ายขึ้นนะครับ นี่คือตัวอย่างที่อาจารย์ใช้ฝึกหัดนะครับ คือจะให้ 5 คะแนนก็ต่อเมื่อคำตอบ ของผู้สมัครงานเนี่ย ตรงตามตัวชี้วัดตั้งแต่ 80% ขึ้นไป ถ้าอยู่ระหว่าง 60 นะครับ แต่ไม่เกิน 80% เนี่ยนะครับ ก็จะให้ 4 แต้ม นะครับ ถ้าคำตอบที่ตรงตามตัวชี้วัดเนี่ยนะอยู่ระหว่าง 40 ถึง 60% เนี่ยก็จะได้ 3 แต้ม นะครับ ถ้าไม่เกิน 40% ก็จะได้ 2 แต้ม ถ้า ตั้งแต่ 20% ลงมานะครับ หรือเอาพูดง่ายๆคือไม่ถึง 20% ก็แล้วกันนะครับ 19.99 นะครับ ไม่ถึง 20% เนี่ย พอ 20 ถึง 40% เนี่ยก็จะได้ 2 แต้มถูกไหมครับ ถ้าตั้งแต่ 19.99 ลงมานะครับ จนถึงไม่ตรงตามตัวชี้วัดเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ 1 แต้ม เราจะไม่ให้ 0 แต้มนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องไปคูณ อาจจะต้องไป เอาไปคำนวณกับค่าน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าใส่0 0คูณอะไรก็ได้0เนี่ยมันก็จะไม่ตรงนะครับ นั่นเองนะฮะ อันนี้คือเกณฑ์การประเมินคำตอบของผู้สมัครงานนะครับ โดยอาจารย์ก็ให้ ลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็นเกณฑ์เพื่อให้ ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยเขาไปลองฟังดู นะครับว่า โจทย์ของคำตอบของผู้สมัครงาน 4 คนตามตัวอย่างที่ยกมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ เขาจะให้กี่คะแนน โดยใช้เกณฑ์ในการประเมินผลสัมภาษณ์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลาที่เราประเมินผลสัมภาษณ์เชิงสมรรถนะ คือเราใช้ competency เป็นตัวตั้งในการสัมภาษณ์เนี่ย จริงๆแล้วถ้าไม่ต้องไปกังวลเรื่องการเปลืองกระดาษนะครับ เพราะเวลาเราสัมภาษณ์เนี่ย ต่อให้เราปริ้นเอกสารประกอบการสัมภาษณ์แบบนี้ออกมานะครับเป็นไซส์ A4 เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีรายการ competency ต่อ 1 ตำแหน่งที่ทำการสัมภาษณ์อยู่ประมาณสัก 5 เต็มที่ก็ 8อะ มากกว่านั้นเนี่ยโหต้องใช้เวลามากแล้วแหละ โดยทั่วไปก็ 3 ตัว 5 ตัวเท่านั้นแหละนะครับ มันก็จะใช้กระดาษอยู่ไม่กี่แผ่นหรอกนะครับ ถ้าท่านกลัวไปเปลืองกระดาษท่านใช้แผ่นเดียว แต่ว่ามันไม่มีสาระครบถ้วนเนี่ยนะครับ เวลาประเมินผลสัมภาษณ์มันก็ยาก เวลาตั้งคำถามสัมภาษณ์มันก็ยากเช่นเดียวกัน ตามตัวอย่างเนี่ย อาจารย์ก็ให้ดูว่า ในแบบประเมินผลสัมภาษณ์นี้ก็จะบอกไว้เลยว่าประเมิน competency อะไรคำจำกัดความมันคืออะไร ตัวชี้วัดพฤติกรรม หรือตัวชี้วัดหลัก โอเคไหมครับ ตัวชี้วัดหลัก ที่ต้องการประเมินคือเรื่องของอะไรบ้าง ข้อคำถามสัมภาษณ์มีอะไรบ้าง ท่านจะเห็นแล้วนะว่าข้อคำถามสัมภาษณ์อันนี้ก็คือเหมือนกับ SAR นั่นแหละ เพียงแต่ เรียกมาเป็น EARS นะครับเทคนิคนะครับ E คือ event ก็คือสถานการณ์ situation อันเดียวกัน A คือ action R คือ result แต่ที่มี พิเศษขึ้นมาคือ summary นะครับ summary ก็คือ การถามว่าเขาได้เรียนรู้ในเรื่องใดบ้างนะครับจากสิ่งที่เขาลงมือทำไปนั่นเองนะครับแล้วก็ตั้งเกณฑ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ5แต้มก็เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ 4 แต้มก็เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ 3 แต้มก็เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ 2 แต้ม 1 แต้มก็เป็นไปตามเงื่อนไขนี้ตามลำดับนั่นเอง แล้วในตัวแบบฟอร์มอาจารย์ก็อธิบายว่ามันควรต้องมีนะ ส่วนที่เป็นการบันทึกพฤติกรรมที่เราพบจากการสัมภาษณ์เนี่ยอันนี้ก็จะดีมากนะครับ